เห็นไหมฮะ หัวเลข2มานี่
อีก
นี่2อันนี้7ตรงกลาง 9อยู่ด้านหลัง
ครับ
มาเนี่ยผมไม่เห็น3ตัวนะ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยนะตั้งแต่ผมมาเนี่ย
เหรอ โอ้แสดงว่ามีเซนส์นะเนี่ยคนมีเซนส์นะครับเนี่ย
ตั้งแต่เพิ่งมาแต่เลขล่างเห็นชัดอยู่ตรงนั้นนะแต่85
อ๋อ85เหรอ
ครับแต่อยู่ข้างล่าง
อ๋อเป็นเลขล่าง85
8นี่จะใหญ่มาก นะครับ8ตัวใหญ่เลยชัดเลยอันนี้ก็5อันนี้ก็5ใกล้ๆกับ8นี่ก็8
โอ้แม่ย่าให้มา2ตัวนะครับมันเนี่ย 85 85ตรงกับเบอร์ธูปของผมเลยนะเนี่ย
นี่ 85 เนี่ย
นี่เลขไอ้ไข่ให้มานะครับคือ855สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาพาเที่ยวนะครับสำหรับช่องวิชาพาเที่ยวนะครับก็จะกินบ้างเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนะครับผมก็จะพาทุกคนมาส่องเลขนะครับขอหวยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธานะครับตำบลบางละกำอำเภอโพธิ์ทองนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับสำหรับวันนี้นะพาทุกคนมาส่องเลขที่อ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่นะครับแห่งวัดโบสถ์ราษฎร์ศรัทธาแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่วันงวดนี้จะเป็นอะไรนะครับงวดที่วันที่1กรกฎาคม2564นะครับเราไปส่องเลขพร้อมกันเลยครับ ครับ
เมื่อที่แล้วเนี่ย ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย861เลยนะ
861 เข้างวดที่แล้ว
แล้วผมดูใน
เข้าเลยสามตัวเลย
โทรศัพท์งวดที่ผ่าน
อ๋อเหรอครับ
แต่ไปเล่นตัดเล่นกันตัดเล่นสองตัว
มาเข้า
โอ้โห มีเป็นเลขชุดนะครับ เลขชุดแล้วก็เลขลอยเหรอฮะ
มันแล้วแต่บางคนก็ไม่จับเล่นตกสามตัวก็มีนะสองตัวก็มีแล้วแต่คนจับ
งวดที่แล้วออกเข้าไหมครับ
แล้วแต่คนดู
คุณลุงครับงวดที่แล้วเข้าไหมฮะ
รู้แล้วเข้า861เลยนะแต่มันก็ถูกไอ้สองตัวกัน
อ๋อเหรอครับ
มันแล้วแต่ใครดูตาใครตามันนั่นเอง
เลข7นี่เป็นเหมือนกับเลขลอยเลขเต็งหรือเปล่าฮะเลขมาแน่ๆงวดนี้แล้วก็มีเป็นเลขชุดนะ เลขชุดที่มองเห็นนะฮะ เลขชุดที่มองเห็นนี่ก็7เนาะที่มองเห็นเนี่ย
บนเลยไง
726
9อ่ะล่าง
7269นะฮะ
น่าจะใช่นะ
ก็ส่วนมากเขาจะมองเห็นเป็นเลขนี้กันเนาะเพ
แต่แล้วเขาไปตีตัดเล่นบ้างอะไรบ้างแล้วเขาหมุนเล่น
ราะว่าชัดมากเนาะ แล้วแต่คนจะไปสลับเล่นเนาะ
แล้วแต่คนจะนั่งเล่นเอง
ไปแยก2ตัว 3ตัว
ครับ นั่นเอง
อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่นะครับเป็นหยดน้ำตาเทียน
บางคนเขาก็จุดธูปเอาบอกเล่าเอาแล้วก็นาหยิบเอา แล้วเลขก็จะขึ้น
เนี่ยดูกันจะชัดนะฮะ เนี่ยจะเป็นเลขชุดนะครับ เขามาให้มาทั้งหมด1 7 2 6 9นะครับ4ตัวนะครับแล้วก็มีเลขวิ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆ
ลา
7มานะครับงวดนี้7มาเหมือนเดิม
ทองเชื่อ
แล้วก็จะแยกซื้อได้นะครับ726
จำไม่ได้
หรือว่า729นะครับ
เราก็ทำมันก็จะมาสองตา
ตรงใจกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบก็ตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นการนำเสนอแล้วก็แบ่งปันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขกันนะครับ เลขธูปไอ้ไข่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวช่วงระหว่างรอนะครับ ระหว่างลุ้นกันเดี๋ยวขอไหว้ไอ้ไข่ก่อนนะครับ เลข CMC ของไอ้ไข่นะครับ เลขแรกที่ออกมานะครับ นี่ครับ8 8 เป็น8นะฮะดูข้างนี้ก็เป็นเหมือนกับเลข8อยู่นะครับ หาตัวที่2อยู่นะครับ เสี่ยงโชคตัวที่2อยู่นะครับ เนี่ยตัวที่2ที่ไอ้ไข่ให้มานะครับ5นะครับ5นะครับ เราดูตัวที่3นะครับ ตัวที่3ออกมาแล้วนะครับ เนี่ยตัวที่3นะครับ5นะครับ เนี่ยเลขที่ผม ขอ CMC ของไอ้ไข่นะครับคือเลข8นะครับ แล้วก็เลขที่2คือ5นะครับ แล้วก็เขย่าครั้งที่3ได้5นะครับ เท่ากับว่าถ้าเป็น2ตัวก็คือ85นะครับ ถ้าเป็น3ตัวก็คือ855นะครับ นะฮะวันนี้เลขไอ้ไข่ให้มานะครับ คือ855นะครับ จะซื้อตรงๆก็ได้นะครับ แล้วแต่สลับหน้าสลับหลังได้นะครับ แล้วแต่โชคใครนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับ นะธูปนะฮะ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ เลขธูปนะครับ63นะครับ เดี๋ยวรอตัวที่3นะครับ นี่ครับเลขกำลังโผล่ออกมานะครับ ตัวที่3นะครับ เป็น5นะฮะ เท่ากับว่าเลขไข่เลขธูปไอ้ไข่นะครับ635นะครับ เราจะไปขอหวยแล้วก็ไปดูแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ ยืนต้นตาลมีอายุ100 กว่าปีนะครับ เราไปส่องเลขกันนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาให้หวยกันถูกกันมาเยอะนะครับ
เจ็ดนะแต่เจ็ดมันชัดจัง
ใช่ อันนี้7อันนี้ 6
เจ็ดชัด 5 7มันต้องแล้วแต่ตาคนนะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ผมมาเป็นเก้า
เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เป็น7 ถูกปะ
แต่หน้าแจ่มมากเจ็ด
เห็นเหมือนกับผมปะ
หน้าเจ็ดอยู่
คุณลุงบอกว่า7แต่ตัวตรงกลางนี่ผม
ตัวหน้าแจ่ม
มองเห็น6
เจ็ดแจ่ม
8หรือว่า9คุณลุงเห็นบอกว่า 9นะ
อันไหนน่าจะเป็นเก้ามันดูเก้าชัด
เห็นไหมครับ
เห็นแต่ว่าเห็นแต่เลขใหญ่
เห็นแต่เลข7
เลขเจ็ดใหญ่จะมานี่อยู่เลขเจ็ดตัวใหญ่ตัวนี้
ใช่ แล้วอันนี้ผมเห็นเป็นเลข6อ่ะ
2 2
เอามี2เพิ่มมาด้วย
7 9
อ่า
แล้วแต่สายตาใครนะ อันนี้ผมเห็นมันเป็นเลข2อันนี้เลข7ตัวท้ายนี่เป็นเลข9หัวเลข 9 จะอยู่ตรงนี้โค้งมานี่ครับ
อืม อ๋อเหรอ
729ก็สวยเลยนี่
อันนี้2นี่7 9นี่เลข2 เห็นไหมครับ2วิ่งมานี่
อ๋อเหรอ 279 เหรอ อ๋อดู
เห็นไหมฮะหัวเลข2มานี่นี่2อันนี้7ตรงกลาง 9อยู่ด้านหลัง
อีก ฮะ อ๋อเหรอดูคนละอย่างกันเนาะ ตีเป็นคนละอย่างกันแต่
<laughs> นี่แต่สายตาผมเห็นนะ
ก็โอเคนะ
อันนี้2
นี่2นะเห็นด้วยนะนี่ 7ครับ
นี่7 7 ชัด ครับตัวล่างเป็น9ตัวนี้หัวเลข 9 9จะม้วนลงมานี่
นี่เป็น9 หัว
โหสวยเลย 279
อ๋อโอเคเลยนะ
เดี๋ยวนะครับขอผมถ่ายแป๊บนึง
เออโอเค
ขอถ่ายแป๊บนึงเป็น 2อันนี้2อันนี้7นี่9เห็นไหมครับ
ขึ้นเหมือนกันอะไรขึ้น
เป็น9ชัดเจนเลย เนี่ยเลข2เห็นยังชัดเลย
2 2นี่7 นะ
2นี่ก็ 7 นี่ฮะเลข9เห็นไหมครับ
นี่ 9 แต่หางผมมองไม่ค่อยเห็นนะ
9 ชัดเลย เนี่ย9จะลงมาแค่นี้เอง อันนี้คือหัวเลข9ก็ลงมาแค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นเปลือกไม้ไปแล้ว
279เนาะ
ใช่ครับ
ตัวเลยนะ
279
279เลยนะ279เข้านะครับ
279
7มานะครับเหมือนกับเลขในอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่เลยนะ
ชัดเจนนี่นะครับ279 ที่เห็นชัดเจนตรงนี้ครับ
ชัดเจนด้วยนะฮะชัดเจนนะครับ
เห็นชัดเจนตรงนี้นะ279แต่ถ้าที่ผมไปส่องตรงนั้นก็ได้85เลขล่าง85
โอเค เลขดังนะครับเนี่ยแบบตรงกับหลายสำนักนะ
279
7ดัง
ใช่ครับ
279โอเค
279 แต่มาที่นี่ก็ถูกทุกงวดแหละครับ
เหรอ
ครับ
ถูกทุกงวดด้วยโอ้โห
นี่งวดนี้งวดที่2เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาทำงาน
ส่ วนมากได้จากอ่างไอ้ไข่หรือว่า
ได้ทั้งอ่างแล้วก็ได้ทั้งต้นตะเคียนด้วยครับ
อ๋อเหรอ
สองที่ก็ให้เหมือนกันหมด
แล้วก็ อ๋อตรงกันด้วย
ครับให้เหมือนกัน
อืม
มันก็อยู่ที่เราศรัทธาอยู่ที่คนด้วยว่าความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อื ม
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่คนศรัทธาเราศรัทธาด้วยใจก็ได้ อยู่ใกล้แค่ไหนก็มา
อยู่ที่ไหนครับ
นครปฐมนู่นครับ
อ๋อเหรอ
อยู่ไกลแล้วก็มาเพราะว่าเรามาด้วยใจ
ผมคนดูแลไม่ค่อยได้
เราจิตศรัทธา นะครับมาตั้งใจมานี่เลย
ส่วนมากมาแก้บนเขาแก้อะไรกันครับเนี่ย
ก็แล้วแต่บอกเล่าแล้วแต่เราบอกให้อะไร
แล้วแต่คนครับบางทีก็ นมน้ำแดง
เนี่ยแล้ว
เออน้ำ
ส่วนมาก
แต่เราบอก
แดงเนาะ
เป็นนมเป็นน้ำแดงธูป
ให้อะไร
ถ้าได้
ดอกไม้เทียนถวาย
ถ้าได้ตังค์เยอะหน่อยนึงก็ทำบุญกับวัดหน่อยนึง
ก็สร้างวัด ครับ
โอเค
อธิษฐานมาขอโดยตรงเลยแหละ ก็ทำบุญสร้างวัดสร้างโบสถ์นะครับ
ฮะ เจ้าแม่ แม่ย่าตะเคียนทองเนาะ
เราตั้งใจไว้ตั้งแต่จะมาแต่เมื่อ
วันนี้ให้มาตรงๆเลยครับ
แม่ระบายทอง
วานนะ
แม่ระบายทองไม่ต้อง
เราตั้งใจไว้จะมาแต่เมื่อวาน
พอดีครับ วันนี้เราอาจจะสมพงษ์กันก็ได้ถูกหวย
แล้วผมมาเนี่ยผมไม่เห็น3ตัวนะผมเพิ่งเห็นเนี่ยนะตั้งแต่ผมมาเนี่ย
เหรอ โอ้แสดงว่ามีเซนส์นะเนี่ยคนมีเซนส์นะครับเนี่ยเห็นด้วยครับ
ตั้งแต่เพิ่งมานะ เพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นชัดเนี่ย
เพิ่งเห็นไม่เห็น
มันมาก็ได้2ตัว
279นะครับชัดเจนเลยครับ
279
โอเค
แต่เลขล่างเห็นชัดอยู่ตรงนั้นได้85
อ๋อ85เหรอ
ครับแต่อยู่ข้างล่าง
อ๋อเป็นเลขล่าง85นี่เขาบอกเห็น85ตรงนี้นะครับ
แต่มันก็แล้วแต่ใครจะมองเห็นนะอันนี้สำหรับผมเห็นเองอันนี้ นี่ครับอันนี้8อันนี้5นี่ครับ นี่ครับตรงนี้8เห็นไหมฮะ
ต้องมองเห็นนะ
8นี่ครับเลข8ม้วนตรงนี้อันนี้เลข5นี่ครับ
อ๋อ ตัวเล็กหน่อยใช่ไหม
ครับชัดเจนเลยนี่8
ครับ
8นี่ก็5ครับ
อ๋อแต่มันตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ
นี่ครับ ครับ8นี่จะใหญ่มาก นะครับ8ตัวใหญ่เลยชัดเลยอันนี้ก็5อันนี้ก็5ใกล้ๆกับ8นี่ก็8 5เหมือนกันแต่เลข 5จะเด่นอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ครับ อ๋อ
8 5
โอ้แม่ย่าให้มา2ตัวนะครับมันเนี้ย85 85
อันนี้ยังชัดเห็นแจ๋วเลย นี่8 5ก็แล้วแต่ความเชื่อของส่วนบุคคล แต่สำหรับผมชอบ8 5เห็นเนี่ยเห็นแล้วก็
ไม่พอดีมันตรงกับ
ครับ
ธูปไอ้ไข่ด้วยไง
เราชอบเราก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ
ตรงด้วยไงมันตรงด้วยโอเคเลยเข้า
เนี่ย8 5นะครับ8
เหมือนกันเลย
5บางคนชอบบางคนไม่ชอบก็ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ได้เนาะ แล้วแต่ดวงนะ
โอเคแล้วแต่
ของนี้มันเราไม่รู้ว่าจะออกไม่ออก
เรา แล้วแต่ตาดีได้นะครับตาร้ายเสียนะครับ
ครับ เสียงดวงครับ
แต่น้องนี่เขาถูกบ่อยนะครับเนี่ย
นี่ครับ รอบที่2เลยครับนี่มานี่
มาที่วัดละโบสถ์ราชธานีถูกทุกงวดเลยครับ
นนี้ได้8 5
ดูอีกทีฮะดูจะชัด
นี่8 5
85จะชัดเลยนะครับ
อันนี้เลข8อันนี้เลข5
ครับ ได้ละดีใจละ เดี๋ยวไหว้เจ้าแม่หน่อยสาธุแม่ย่าไทรทองวันนี้ลูกมาส่องหวยขอหวยขอเบอร์ของเจ้าแม่แม่ย่าไทรทองนะครับ ขอให้ลูกถูกตามความประสงค์วันนี้นะครับที่ผมไปส่องตรงตะเคียนทองนะครับผมได้85นะครับ2ตัว85แล้วก็3ตัวจะ279นะครับ ขอให้ ลูกถูกขอให้ลูกสมหวังด้วยเถิดสาธุสาธุ เลขที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับผมจะเน้นไปที่7นะครับผมให้น้ำหนักไปที่7เพราะว่าในอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่นะครับ27มันมี279นะครับซึ่งตรงกับแม่ย่าตะเคียนทองนะครับที่เราไปส่องมานะครับเราได้มา279นะครับซึ่งอ่างน้ำมนต์ของไอ้ไข่นะครับแล้วก็เลข2ตัวนะครับเป็น58นะครับซึ่งตรงกับเลขเซียมซีของเลขที่ผมนำเสนอไปนะครับเป็นการแบ่งปันกันนะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ
ครับสำหรับไอ้ไข่นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ